Why this Why this ทำไมต้องกินสิ่งนี้ ทำไมต้องสิ่งนี้ แสดงว่าทำไมต้องสิ่งนี้คือคุณกำลังเสนอทางหลัก ทางหลัก ถ้าคุณจะขาย Fiber Shot คุณต้องบอกว่าทำไมลำไส้เราต้องมีโพสเพราะอะไร เพราะมันคือสมองที่สองของมนุษย์ แล้วมันสำคัญมาก แม้คุณกินอะไรเข้าไป คุณคิดว่าคุณจะได้ประโยชน์จากมันจริงๆแล้วไม่ใช่เลย คุณได้แค่กาก เพราะมันไม่มีโพสที่จะไปย่อยสลายแล้วก็ให้ให้ลำไส้มันดูดซึมได้นะ Why this ต่อมา Why อะไรดี Why brand ทำไมต้องแบรนด์นี้ ทำไมต้อง Fiber Shot ตัวนี้ ทำไมต้องยงเหิงนะทำไมต้องยงเหิง ก็คือ Why brand สุดท้ายครับ Why platform Why platform ทำไมต้องซื้อกับ เจ ซี ทำไมครับ ก็ฉันอยู่ เจ ซี จะไปซื้อที่อื่นได้ไง ฉันกำลังคุยกับคุณอยู่ไม่ใช่นะ คุณต้องรู้ว่าคุณค่าของ Product ที่อยู่บนแพลตฟอร์ม เจ ซี เนี่ยมันมีคุณค่าต่อสังคมอย่างไรบ้าง หนึ่งแหละเราไม่ตีหัวเข้าบ้าน สินค้าที่ออกมาต่างๆ เรามีโครงสร้างของราคาที่ปันผลให้กับทุกคน ให้มีส่วนร่วมสามารถรับประโยชน์ร่วมกันได้ทั้งหมด ซื้อหนึ่งคนรับกี่แสนคนอ่ะ คุณเชื่อเรื่องนี้ไหม ซื้อหนึ่งคนรับสองแสนคน ในในระบบเรามีผู้สมัครมีสมาชิกอยู่แล้วประมาณสามล้านกว่า คุณสมัครวันนี้คุณซื้อปั๊บ ข้างบนน่ะมีประมาณเจ็ดแสนมั้งเฉพาะสายนั้นนะ รับทุกคนเลย รับทุกคนเลย แพลตฟอร์มแบบนี้มีคุณค่าไหมครับ
มี
มีคุณค่ามากๆ มากๆ แล้วพอเรามีแพลตฟอร์มแบบนี้เราต้องการความยั่งยืน สิ่งเดียวที่เราจะทำได้ให้เกิดความยั่งยืนคือสินค้าเราจะต้องมีคุณภาพ เพราะถ้ามันตีหัวเข้าบ้านสินค้าไม่รับการตอบรับหรือไม่ดีจริง คนไม่ซื้อจ่ายเยอะๆมีประโยชน์ไหมครับ คุณสหวน คู่ละแสนเอาไหม ต่อไปนี้ เจ ซี ออกมาคู่ละแสน ขายอะไร หินจากถ้ำนาคา มีประโยชน์อะไรบ้าง ลูบหน้าสิวลดเลย เอาวนรอบหัวก่อนออกจากบ้านวันนั้นทั้งวันคุณจะสมองปราดเปรื่อง เจอสินค้าแบบนี้เอาไหม เอาไหม ขายความเชื่ออย่างเงี้ย เอาไหม เขาไม่กล้าเอา แต่เขาจ่ายคู่ละแสนนะ ถ้าใครขายได้ หลายคนยังมองเครือข่ายยังมองผิด ผิดมุมไปมองว่าประโยชน์สูงสุดของระบบคืออะไร แต่จริงๆแล้วอยากให้รู้ว่าระบบจะดีแค่ไหน ถ้าสินค้าไม่ดีจริง ขับเคลื่อนระบบได้ไหมครับ ไม่มีทาง
ไม่ได้